มาดูนี่ สวยงาม ใช้ได้ ส่งงานติดตั้งนะครับ 9,000 BTU ยี่ห้อ MDV นะครับ แบรนด์ลูกย่อยของบริษัทไมเดียนะครับ เดินไฟจากตู้คอน sumer นะครับ เดินลอยท่อไปนะครับ
เอาเลยเอาเลย
เดินลอยท่อ เข้ามาในห้องนี้นะครับ มีเจี๊ยบมีรีโมทนะครับ นี่ครับแอร์ MDV นะครับ มันอยู่เลยครับ ลักษณะรูปทรงก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูคอยล์ร้อนข้างนอกกันนะครับ มาดูคอยล์ร้อนด้านนอกนะครับ แอร์ MDV นะครับ 9,000 BTU ติดตั้ง ยาซิลิโคนนะครับกันแมลงเข้าไปนะครับแมลงงูสัตว์เลื้อยคลานนะครับ เข้าไปกันเข้าไปในคอยล์เย็นนะครับ เมื่อวานนี้เจองูเข้าไปนะครับ อันนี้รับประกันได้ ไม่มีแมลงเข้าหรืองูเข้าแน่นอนนะครับ รับประกันงานติดตั้ง 3 ปีนะครับ ใส่ขาลองยางครบนะครับ คอยล์ร้อนที่แดงครับ ท่อน้ำทิ้ง ท่อสีขาวอย่างดีนะครับ น้ำไหลเรียบร้อย ดูสภาพโดยรวม ประมาณนี้ นะครับ